สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโท Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการ์ดเจ้าชายน้ำแข็งคาซัตที่ถูกปลุกนะครับผมของเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะ บอกเลยการ์ดนี้น่าจะโหดนะครับผม skill ที่หนึ่งของ คาซัตนะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างนะครับ แค่ก่อสร้างนะ โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะติดตั้งพื้นที่น้ำแข็งนะครับหนึ่งพื้นที่นะ ใกล้ตรงพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างนะครับ หรือ พื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามจะ victory นะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่น้ำแข็งนะครับ จะทำลายลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จากที่มีลูกเต๋าสองลูกก็จะเหลือหนึ่งลูกนะครับ แล้วนะครับ skill บังคับย้าย ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหลายเนี่ยจะไม่แสดงผลนะ แต่ถ้าเราไปตกเองนะครับ เราจะได้ landmark ตรงนั้นนะ ยังไม่หมดนะครับ เมื่อจบ turn นะครับ แล้วเรายืนอยู่บน landmark นะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์จะติดตั้งกับดักน้ำแข็ง ติดตั้งทุก land เลยนะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ land ที่เรายืนนะครับ ทุก land เลย แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์จะดักฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับ เมื่อก่อสร้างสามอาคาร โอกาส ห้าสิบเปอร์จะย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะครับ บวกเพิ่มทีละ สิบห้าเปอร์เมื่อไม่แสดงผลนะครับ ยังไม่หมดนะ อีกหนึ่ง skill นะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์ จะย้ายไปข้างหน้า แปด ช่องนะครับ แล้วก็บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปด้วยนะ skill นี้ก็จะคล้ายๆกับเพ่ยๆนั่นเองนะครับ ตอนที่เราย้ายไปเนี่ย เราไปก่อสร้างอ่ะ มันจะ มันจะไม่เป็น landmark นะ นอกจาก skill ของ อ่า เนี่ย skill ของ skill ก่อสร้างของตัวมันติดเนี่ย มันถึงจะ เป็น land ให้นะครับผม ไอ ดี เนี่ย เป็น ไอ ดี ไอ ดี รองของผมนะครับ คือ ไอ ดี หลักผมอ่ะ ไม่ได้อัญมณีนะครับ ได้แค่การ์ดนะ ส่วนอัญมณีของมันเนี่ย ก็นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์จะได้รับเอฟเฟกต์ผลกระทบ ก็คือทำลาย การ์ดหรือจี้ที่จำกัด จำกัดขังนั่นเองนะครับผม ถ้าใครได้อัญมณีมาเนี่ยบอกเลยโหดครับโหด มาเซตที่ผมจะเล่นนะครับ ก็เป็นโดนราชาก่อล้างนะครับ พร้อมกับ orb นะครับ กัน victory เก้าสิบห้าเปอร์นะครับ แล้วก็หมวกไทเทเนียมนะครับ orb ล็อกมงกุลห้าสิบเปอร์นะ ส่วนถุงมือไททันเนี่ยเป็น orb ตัดเจ็ดสิบ รองเท้า รองเท้าแกะนะครับ เป็นขโมยการ์ดสี่สิบเปอร์นะ แล้วก็อัญมณีห้าเหลี่ยมเนี่ย ผม <laughs> ผมยัด อัญมณี กันดูดสามสิบห้าเปอร์แล้วก็กัน บังคับเอ้ยกันเชิดสามสิบห้าเปอร์นะครับผม ไป เราไปเล่นกัน ดูซิว่า นางจะโหดไหมนะ ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วกัน เสียดายมากๆเลยนะของผมเนี่ย ตัวหลักผมอ่ะไม่ได้นะครับไม่ได้อัญมณีนะถึงก็ล้มละลายเลยเพชรหมดเลย อีเวนต์ การ์ดคาซัสเนี่ย อ่ะ เจอกับดิออนนะครับผม
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요. 챔피언 리그에 오신 걸 환영합니다.
ดิออนเดี๋ยวไปดูกันนะว่า โอ้ดิออนใส่นะครับใส่หมวก หมวกฟักทองมานะก็เป็นการบิ๊กสองครั้งนะครับเก้าสิบห้าเปอร์ แล้วก็เป็นมุมเอ้ยไปไปดูกันนะอ่านี่โดนราชาบริจาคเราออกนะครับนี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างนะครับนี่พื้นที่น้ำแข็งอ้าวถอยไปตกนะครับผม ถอยไปตกนี่เหมือนจะเต๋าแตกเห็นไหมจากที่มีลูกเต๋าสองลูกก็จะเหลือลูกเดียวนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น แม่ โหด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 ดิออน อ่าปั๊บ เดี๋ยวเรา ไปตัดเมืองเลยแม่เออ
방어 카드를 사용할까요?
ตัดเมืองนางก่อนปั๊บ
지역을 인수했어요. 블랙홀을 설치할 지역 을 선택하 세요.
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรากันตรงไหนดีอะ ปั๊บไม่ให้นางวับบ่อยถ้านางวับบ่อย ก็จะไปลงไปลงหลุมดำใช่ไหมแล้วก็ขังอาจจะ อาจจะล้มได้นะครับถ้าตัดการ์ด กันก่อนกันก่อนสไลด์ตัวนี้
특수 기능을
ใบแดงฉัน
이동할 지역을 선택하세요.
ปั๊บ อ่าไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปข้างหน้าเออ เอาตรงนี้ไหมอ่ะ ตรงนี้แหละปั๊บเผื่อมันสร้างแลนใช่ไหมโดดลูกเออโดดนะครับสร้างโคมป้องกันและรองเท้าแกะ
블랙홀을 설 치할 지역을
ปั๊บเอาดำไปหยอดไว้ปั๊บ อ่า แปดสิบเปอร์นะครับติดตั้งน้ำแข็งนะอ้าวผ่านแล้วโดนดักนะครับโดนดักสลายเอฟเฟกต์ผลกระทบไม่ไม่สลายนะครับไม่สลาย อ่าแหมนี่เดี๋ยวออนก่อสร้างก็สร้างพื้นที่น้ำน้ำแข็งขั้นนะครับเดี๋ยวเราเบิ้ลสองได้ไหม ได้ได้เดี๋ยวเราไปลงนะครับไปลงพื้นที่น้ำแข็งนะไปแถวปั๊บไปลงพื้นที่น้ำแข็งปั๊บ
블랙홀을 설치할 지역을 선택하 세요.
เออ เอ้ยทำไมเราไม่ไปยืนเนี่ยทำไมเราไม่ไปหาเขาพอเราไปหาเขาเราก็สร้างแลนด์มาร์คเสร็จเราก็จะได้นี่ไง ใช่ไหม เราก็เอาถุงมือไททันขังเขาอะ ใช่ไหม
블랙홀을 설치 할 지역을 선택하세 요.
อืมไปข้างหน้านะครับ ไปข้างหน้า เออเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ auto ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกันก่อนไหมอ่ะ เออ เราวางผิดแล้ววางหลุมดำผิดแล้วแทนที่เราจะวางไว้ที่เกาะล้างนะ ไม่เป็นไร อ่า ไปตรงข้ามอัพเกเรนมาอ้าวออโต้จะเบิ้ลสอง เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดออกนะไม่สลายนะครับห้าสิบเปอร์อัญมณีเรายังไม่สลายนะ ยังไม่สลายเอฟเฟกต์ผลกระทบนะ นาง auto ให้เราแล้วยอมแล้วตัดการ์ดวิธีนึงตัดการ์ดเจ็ดสิบ ยังไม่ล้มยังไม่ล้มขายเมืองไว้ก่อน เบิ้ลสองทีนึงนอนคุกไหมเนี่ยนอน มา คือ ไอ้กับดักน้ำแข็งเนี่ย มันอยู่ได้สอง turn นะครับสอง turn อ่ะเนี่ยครบสอง turn มันก็หายไปนะครับ บอกเลยการนี้โอ้น่าสนมากๆโหดนะครับผมว่าโหดนะแต่เสียดายตัวหลักผมไม่ได้อัญมณีอ่ะอ้าว <laughs> เราไปลงไปตกเมืองเขาซะงั้น คือเขา auto ไปแล้ว ทำไงจะทำให้เขามาตกเมืองเราได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รองเท้านินจาอ่ารองเท้านินจานะครับไม่กลับเมือง เพราะว่าเขา auto อยู่ไง เขาไม่ไม่ได้เลือกเขาไม่ได้เลือกปั๊บมันก็ไม่ได้ถอยต่อนะ ปั๊บ อืมไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าเดี๋ยว เอ่อเอาไงเดียลงไหนเดี๋ยวเนี่ย ปั๊บนะ คือเขามีโคมป้องกันไง เขามีโคมป้องกันนะก็เลยไม่ได้มากับเราทางโคมป้องกันอีกแล้วแหม เดี๋ยวเรารีบล้มเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปหาการ์ดใหม่ การ์ดที่จะมาสู้กับเราอะ ล้มแล้วมั้งปักเข้าไปสลายไปเนี่ยอัญมณีอ่าอัญมณีขึ้นนะครับสลายไปแล้วแต่แต่ว่านะครับเหมือนเขามีป้องกันนะอยู่ในเจ็ตใช่ไหม ป้องกันอยู่ตรงไหนเอ่ย คือเขามีป้องกันน่ะ นี่หรือเปล่าอยู่ในหมวกหรือเปล่า เออ อ่ะตาเราใช่ไหมเอ้า <laughs> มัวแต่นี่ มัวแต่ไปส่องนะครับโอเคให้เขาไป หนึ่งสองทีหนึ่งได้ไหมได้นะครับได้ ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าเอาลงเมืองนี้แล้วกันปั๊บ อืมน่าจะล้มมันละ น้องต้องล้มมันละตาค้างไปแล้ว เออ ผมว่า skill การ์ดเนี่ย มันน่าจะมานั่นน่ะ มันน่าจะมาแก้ทางพวกหมวกหุ่นไล่กานะครับหมวกหุ่นไล่กาหรือไม่ก็ หมัดน่ะหมัดที่ทอยไกลอ่ะ <laughs> เออ ถ้าทอย แล้วเจอดักนะหมัดก็ ก็ก็ไล่ชกเราลำบากอ่ะไอหมัดเดินหน้าถอยหลังอ่ะเอออ่ะ เจอกับมีน่านะครับมีน่า
주사위 던질 순서를 정합니다. 턴이에요. 제일 먼저 시작하세 요.
อืม เราได้เปิดก่อนนะครับเราได้เปิดก่อน
합니다.
โอ้โหสายหมัดจริงด้วย สู้มีน่าได้ไหมเนาะ ไปลูกยาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาอะไรมามั่งเนี่ยโอ้โดนราชาก่อล้างนะ
더블
เราเอาหลุมดำมาน่าจะ work อยู่
My turn.
ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน แบนถ้าไม่โดนเนี่ยจะบวกเพิ่มสิบห้าเปอร์นะเป็นหกสิบห้าเปอร์ไปละ เออ เคลื่อนที่ไปแถวปั๊บ โดดไปเนี่ยปั๊บนะครับโดดสร้างโคมป้องกันไปก่อนปั๊บ
블랙홀을 설치할 지역을
เอออ้าว แม่ <laughs> พวกพวกใส่อัญมณีกันเชิญกัน กันไปข้างหน้านะอ้าวทำไมไม่ยืนบนแลนล่ะลูกโอ้โหกะว่าจะถอยห้านะแต่มันออกเก้านะครับ
십이
อืม โอ้พวกปลุกแล้วเนี่ย พอปลุกเนี่ยจะสร้างเป็นพื้นที่ร้าวๆนะครับ ดีนะหมัดเขาไม่ออกหมัดเขาออกแล้ว
칠
เออเจาะเจาะโล่แล้วไปแหละ
My turn.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป แลนด์แล้วก่อนปั๊บ สร้างโคมป้องกันไว้รองเท้าเออปั๊บ
랜드마크
เวรกรรม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนี้ปั๊บ
특수 기능 을 선택 하세 요.
กลับเมืองนะครับกลับเมืองปั๊บ
선택하세요. 블랙홀을 설 치할 지역 을 선택하세 요.
สร้างโคมป้องกันเออ เดี๋ยวเราไม่ให้เขาเบิ้ลสิบสองถอยหลังมา ปั๊บ มาเบิ้ลสิบสองเปล่าอ่าติดตั้ง อ่ากับดักน้ำแข็งนะครับมาเปล่ามาเปล่า ไม่กล้ามาหรอกเบิ้ลสองวิธีนึงนะ อืม
랜드마크
ไงเนี่ย น่าจะเน้นเชิญเราอะเชิญเราไปแล้ว ผมเราแตกไปชั้นนึงแหละ
십이
ถอยผ่านดักเอาเอาเอาขังนะครับขังตัดการ์ดไปทีนึงโอ้โห ล้มไหมยังไม่ล้มยังไม่ล้ม น้องไม่มีเงานะครับกลับเมืองไม่ได้นะเรียบร้อย อืมเอาเรื่องเอาเรื่อง สักตาสิ เป็นไปตามที่เราคิดไว้เลยนะผมว่ามันน่าจะเอามา เอามาแก้ทางพวกนี่แหละหมัดนี่แหละ พวกหมัดอันเนี้ย
주사 에 던 질 순서를 정합 니다.
หมัดเดินหน้าถอยหลังนี่แหละ
턴이에 요.
เออ
제일 먼저 시작하 세요.
แต่แต่เราน่าจะแพ้ทางตัวเนี้ยน่าจะแพ้ทางสายช็อตอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เรา ปั๊บอืม
십이
ขึ้นที่เป็นแถว ตรงนี้แล้วกันปั๊บ โดดนะครับโดด โอ้ยหลุมดำไม่ออก ถ้าหลุมดำถ้าทำหลุมดำเราออกเราจะไปวาง ที่ก่อล้างไงเราจะได้วาร์ปได้ เวรกรรม โอ้โอ้โอ้ทำไมน้องถอยวืดจังวะ เอ้ยไม่ยืนบน แลนด์มาร์กด้วย คือการเนี่ยถอยจบนะครับพยายามยืนอยู่บนแลนด์มาร์กไว้ ติดตั้งน้ำอ่าติดตั้งน้ำแข็งไว้อะติดตั้งกับดักน้ำแข็งไว้อ่านี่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 
십이
นี่นะครับ เออเนี่ยสร้างพื้นที่น้ำแข็งขั้นไว้นะ อุ้ยโชคดีนะที่เขาไม่ไปในแถวถ้าไปในแถวนี่เป็นเรื่องเลยนะ ช็อตเราเนี่ย น้ <laughs> ำตารินเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย เบิ้ลสองไว้ก่อนทีนึงเออ สร้างปั๊บโอ้โหไอ้หลุมดำเราไม่ออกแล้วเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่
이 방어 카드를
เออคูณสี่ติด คูณสี่ก็ติดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั๊บเออ
블랙홀을 설치할 지역을
เอาวางไว้ปั๊บเออ เดี๋ยวเราไปไหนดีอะ ถอยสิบดีไหม ได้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 ไปพื้นที่น้ำแข็งกันดีกว่า
기능을
เออ ไปในแถวปั๊บไปลงที่น้ำแข็งก่อนนะปั๊บ
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลุมดำวางไว้ไหนดีนะ วางไว้ไหนวางเมืองแผงก็ดีกว่า ฟับ เออเอ้าเจอสลับหลุมดำเข้าไป อ่าเดี๋ยวโดนสลายเดี๋ยวโดนสลาย
이
จึกเข้าไปสลายไหมเนี่ยอัญมณีไม่ขึ้นแสดงว่าไม่สลายนะครับอัญมณีไม่ขึ้นนะ ถอยตีไปแล้วไปในแถวด้วย ไปเปล่าอ๋ออ๋อไม่ได้ไปในแถววางกับดักกับดักสปายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะทำไงดีนะ ไปถอยไปก่อนแล้วกันคิดอะไรไม่ออก เบิ้ลนะครับเบิ้ลปั๊บ
My turn.
เออ ได้อยู่ได้อยู่ถอยก้าวได้อยู่ปั๊บ
특수 기능을
ไปแดงของฉัน
지역을 선택하세요.
ฟับ
블랙홀을 설치할 지 역을
อืมเดี๋ยววางหลุมดำไว้ก่อนฟับโอ้ยโดนสลับหลุมดำโอ้โหโอ้โหน้องน้อง
특수 기능을 선택하세요.
เออ
이 동할 지 역을 선택하세요.
ไฟแดงของฉัน ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
블랙홀 을 설치 할 지역 을 선택하세요.
โอ้เจอสลับหลุมดำแล้ว อึนเลยแล้ว <laughs> เจอสลับหลุมดำแล้วอึนเลยนะเอาไงดีวะเนี่ยเออเอาตรงนี้แล้วกันสลับหลุมดำไหมเนี่ยไม่สลับนะครับไม่สลับอ่ะติดตั้งน้ำแข็งนะวางดุนดักนะเว้ย
육
อ้าวดักดักอ้าวไม่ดักโดนช็อตเข้าไปแล้วอืม
랜드마크
เอากับดัก spy มาวางแล้วแน่เลยเนี่ยโอ้โหหลุมดำออกด้วยเขาเอาหลุมดำมาช้อนแล้วนะเอาไงเอาไง
My turn.
โอ้โห <laughs> นี่แหละอย่างที่บอกอ่ะเราน่าจะแพ้ทางสายช็อตนี่แหละ
방어 카드를 사 용하죠.
เอ อศูนย์สี่ติดด้วยนะ
방어 카드 사 용. 이럴 수 가.
เอ อคุกกี้หมดแล้วเหรอ
십이.
โอ้ยกูแพงนะวะ
이럴 수가.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุกกี้เราหมดไวแท้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไป
십. 블랙홀을 설치할 지 역을 선택하세요.
อืม นะเดี๋ยวนะเราวางไว้ไหนดีนะปั๊บโอ้โหโดนสลับหลุมดำอีกแล้ว
더블 이.
แม่แม่ดักมันหน่อยลูกดักมันหน่อยเออดักมัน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 หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้หมวกเขาหมดแล้วโดนช็อตไปเนี่ยเอ้าแต่เราโดนช็อตเฉยเลยหลุมดำออกด้วยเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเรามาแพ้การแจกกันเนี่ยไอ้การ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ได้จาก rank นะครับ
My turn.
ล้มละลายครับล้มละลายโอ้โหแพ้เฉยเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าชายน้ำแข็งคาซัสนะใครที่เล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย